สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการแก้เกมกันนะคะ มาดูกันสำหรับภาพรวมการลงทุนหลังการเลือกตั้งมา 1 วัน ภาพโดยรวมนั้นจะเป็นยังไงแม้ว่าคะแนนล่าสุด เขาบอกว่าคุณไบเดนชนะ <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวดูกันว่าจะพลิกหรือเปล่านะคะ แต่ที่แน่ๆคือทองเลือกข้างมากๆเลยอ่ะเราเห็นการพลิกไปพลิกมาของผลการนับคะแนนเมื่อวานนี้ต่อเนื่องถึงวันนี้ แต่ว่าพอผลคะแนนใครนำเนี่ยทองชัดเจนมากๆนะคะ และการกลับขึ้นมา test ใกล้ๆกับ high ที่เขาทำไว้ตอนปิดหีบเนี่ยมีโอกาสลุ้นต่อแค่ไหนพูดคุยกันในช่วงเล่นกับทองนะคะ กับคุณวรุตรุ่งขำจาก YLG ค่ะ คุณแชมป์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจอยครับ
ค่ะยังต้องลุ้นอีกไหมคะสำหรับผลการเลือกตั้ง
โอ้ยังต้องลุ้นนะครับ <laughs> แม้ว่าคะแนนณปัจจุบันเนี่ย คุณโจไบเดนได้ 264 คะแนนนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วก็ตัวประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้อยู่ 214 คะแนนครับแต่ สิ่งที่จะยืนยันหรือว่าจะชัดเจนจริงๆเนี่ยคือคุณไบเดนจะต้องได้อีก 6 คะแนนเสียงนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยรัฐเนวาดาก็มี 6 คะแนนเสียงที่คุณไบเดนต้องการนะครับแล้วก็คุณไบเดนก็คะแนนนำคุณทรัมป์อยู่แต่ว่าคะแนนที่คุณไบเดนนำคุณทรัมป์เนี่ยห่างกันแค่เปอร์เซ็นต์เดียวครับคุณจอย
ค่ะ
เนวาดาเนี่ย คุณไบเดนอยู่ที่ระดับ 49.3% นะครับแล้วก็คุณทรัมป์เนี่ยได้คะแนนอยู่ที่ 48.7% ถือว่าก้ำก้ำกึ่งกึ่งยังไม่ชัดเจนมากนักเพราะห่างกันแค่เปอร์เซ็นต์เดียวนะครับแล้วก็การนับคะแนนเสียงนับไปได้แค่ 75% เท่านั้นเองครับคุณจอยดังนั้นแล้วเนี่ย แม้ว่าคุณไบเดนจะต้องการแค่ 6 คะแนนนะครับจากเนวาดาแต่ก็ผลการนับคะแนนก็ยังอยู่ที่ระดับ 75% นะครับนอกจากนี้ครับหากไปดูรัฐ swing state ที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ต้องการคะแนนเสียงนะครับพบว่าอีก 4 รัฐนะครับ นอร์ทแคโรไลนาเพนซิลเวเนียแล้วก็จอร์เจียนะครับ ยัง
อืม
ทรัมป์เองเนี่ยยังมีคะแนนนำในส่วนของคุณไบเดนทั้งนั้นเลยนะครับโอกาสที่คุณทรัมป์ตอนนี้เนี่ย swing state 6รัฐทรัมป์ก็จัดการฟลอริดากับเท็กซัสไปแล้วนะครับกวาดคะแนนเสียงไปแล้ว ก็เหลืออีก4รัฐที่ยังเป็น swing state เนวาดาคุณไบเดนนำแค่ เปอร์เซ็นต์เดียวเท่านั้นนะครับอีก 3รัฐถ้าคุณทรัมป์เนี่ยสามารถเรียกคะแนนเสียงหรือว่าพลิกสถานการณ์ให้ชนะได้หมดเลยเนี่ยก็มีโอกาสนะครับที่คุณทรัมป์เองจะได้ขึ้นมาเป็นในส่วนของตัวประธานาธิบดีแล้วก็รัฐที่คุณทรัมป์นำคะแนนนำนะครับนับคะแนนไปแล้ว
อืม
94% 89% 98% ทั้งนั้นเลยนะครับ สถานการณ์ดังกล่าวก็ต้องบอกว่าคุณทรัมป์ก็ยังสามารถสร้างปาฏิหาริย์ได้นะครับเพราะว่า รัฐอย่างเช่นนอร์ทแคโรไลนาเนี่ยได้ถึง15ที่นั่งนะครับเพนซิลเวเนียเนี่ยมีที่นั่งถึง20ที่นั่งแล้วก็จอร์เจียเนี่ยมีที่นั่งถึง16ที่นั่งนะครับดังนั้นแล้วเนี่ย แนวโน้มหรือสถานการณ์ยังมีโอกาสที่จะพลิกให้คุณทรัมป์สามารถขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีได้นะครับ สุดท้ายแล้วก็ยังคงต้องวัดกันครับว่าใครกันแน่ที่จะ ได้ทั้งหมด270ที่นั่งนะครับทั้งนี้เนี่ยก็ยังมีการคาดการณ์ครับคุณจอยว่าการนับคะแนน เสียงอาจจะกินเวลายืดเยื้อ 1-2 วันนะครับเพราะว่าการลงคะแนนเสียงหรือการนับคะแนนเสียงที่เป็นการนับลงคะแนนเสียงล่วงหน้าอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการนับคะแนนที่เพิ่มมากขึ้นจากช่วงที่ผ่านมานะครับอย่างไรก็ตามครับยังมีอีกประเด็นหนึ่งที่นักลงทุนจับตาเพิ่มเติมนะครับก็คือการที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มีการออกมาแสดงท่าทีค่อนข้างชัดเจนครับว่ารัฐวิสคอนซินเนี่ยที่คุณไบเดนชนะคุณทรัมป์ไปด้วยสัดส่วน 49% ต่อ 48% นะครับรัฐดังกล่าวเนี่ยอาจจะถูก คุณทรัมป์เองมีการร้องเรียนนะครับหรือมีการแสดงท่าทีว่าอาจจะมีการยื่นฟ้องร้องในส่วนของรัฐดังกล่าวนะครับซึ่งตัววิสคอนซินเนี่ยก็ถือว่ามีจำนวนที่นั่งของตัวสสอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับดังนั้นถ้าคะแนนของคุณไบเดนเนี่ยได้ในส่วนของฐานคะแนนเสียงแค่ รัฐที่เป็นเนวาดาเพิ่มขึ้นมาอีกแค่6เสียงเท่านั้นนะครับก็จะแสดงให้เห็นว่าระหว่างคุณไบเดนกับคุณทรัมป์เนี่ยมีคะแนนเสียงที่ก้ำกึ่งกันมากถ้าคุณทรัมป์ใช้วิธีการยื่นฟ้องต่อศาลแล้วก็ให้ศาลวิสคอนซินเนี่ยพิจารณาทรัมป์เองก็มีโอกาสนะครับที่จะได้คะแนนเสียงของผู้ว่าการรัฐของรัฐวิสคอนซินเนี่ยมาเป็นของตัวเองแล้วตัวเองก็จะพลิกกลับขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีครับทั้งนี้เนี่ยเกมการเมืองในฝั่งสหรัฐยังไม่จบครับคุณจอยยังมีเรื่องให้จับตาอย่างใกล้ชิดแล้วก็ สถานการณ์ดังกล่าวเราก็ยังมองครับว่ายังคงส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของตัวราคาทองคำอยู่ นอกจากนี้นะครับ แนวโน้มที่ตัวประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เองอาจจะไม่ยอมส่งมอบอำนาจ อย่างง่ายดายนะครับ อาจจะมีการฟ้องต่อศาลในรูปแบบของการให้นับคะแนนใหม่ หรือให้มีการเลือกตั้งใหม่ ก็อาจจะทำให้ตลาดเงินตลาดทุนมีความผันผวนได้เหมือนกัน ถ้าประเด็นดังกล่าวเริ่มมีสัญญาณหรือมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น ตรงนี้ต้องจับตาอีกครั้งหนึ่งครับว่าตลาดเงินตลาดทุนจะตอบรับยังไง เพราะว่าถ้าทุกสินทรัพย์ ถูกลดความน่าสนใจลง หรือทุกคนขายทุกสินทรัพย์นะครับ ทองคำก็มีโอกาสถูกขายออกมาได้เหมือนกัน แล้วก็นักลงทุนอาจจะกลับไปถือครองดอลลาร์แทนนะครับ ความเสี่ยงในลักษณะดังกล่าวก็เลยทำให้ทองคำยังมีลักษณะของการลีลีลอลออยู่ แล้วก็ดูเหมือนว่าแม้ว่าคุณไบเดนจะมีคะแนนนำนะครับ ทองคำก็ยังไม่มีการทำ new high ใหม่เหนือระดับสูงสุดของวันก่อนหน้าบริเวณ 1,916 นะครับ ก็พยายามทดสอบกรอบหรือแนวต้านย่อยบริเวณ 1,911 ณ ปัจจุบันอยู่ ดังนั้นเนี่ยจะเห็นว่าพอประเด็นการเมืองในฝั่งสหรัฐยังมีความไม่ชัดเจน ก็เลยยังทำให้นักลงทุนยังคงเลือกที่จะเป็นลักษณะของการลงทุนระยะสั้นอยู่ครับตอนนี้
นั่นน่ะสิคะกำลังฟังคุณแชมป์เล่าให้ฟังเสร็จแล้วรู้สึกว่างานจะเข้าทองอยู่เล็กๆ เพราะว่าการชนกรอบแนวต้าน และยังผ่านไปไม่ได้สักทีกับประเด็นที่ยังสุดท้ายแล้วก็ยังต้องลุ้นกับคุณทรัมป์อยู่ดี จุดนี้เราขายทำกำไรก่อนไหมคะสำหรับใครที่รับความเสี่ยงได้น้อยหรือไม่เป็นไรเอาล่ะในเมื่อ <laughs> การนับคะแนนก็จวนเจียนเต็มที่ถือวัดไปได้ค่ะแต่ว่า upside ข้างบนก็ดูค่อนข้างจำกัดแล้วเหมือนกัน
ครับ จริงๆเนี่ยเรายังมองว่าถ้าคุณไบเดนได้นะครับ โอกาสที่ราคาจะผ่าน 1,911 1,916 ก็มีลุ้นครับคุณจอย ก็น่าจะขึ้นไปได้บริเวณ 1,934 นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องบอกว่าการนับคะแนนของเนวาดาก็ยังอยู่ประมาณแค่ 75% 76% เท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าไม่อยากแบกรับความเสี่ยงมากนัก หรือว่ามีกำไรนะครับ ซื้อเอาไว้แถวแถวกรอบแนวรับด้านล่างก็แบ่งขายทำกำไรออกมาเพื่อลดความเสี่ยงก็ได้ครับ แต่ถ้าอยากจะติดไม้ติดมือรับลุ้นผลการเลือกตั้งกับทางคุณไบเดนนะครับ ก็สามารถถือต่อได้นะครับ หรืออย่างนี้ก็ได้ครับ ดูว่ารัฐ swing state ที่เหลืออีก 4 รัฐนะครับ ตอนนี้คุณทรัมป์มีคะแนนนำถ้าบางรัฐเนี่ยอย่างเช่นจอร์เจียนับคะแนนไปแล้ว 98% นะครับ ถ้าเขานับได้ประมาณ 99 หรือว่าผลคะแนนเนี่ย เริ่มฉีกกันมากห่างกันมาก ระหว่างคุณทรัมป์กับคุณไบเดนนะครับ เราก็แนะนำว่าก็ถ้าราคายังไม่ผ่านแล้วคุณทรัมป์มีโอกาสได้นะครับสำหรับรัฐจอร์เจีย ก็ให้เลือกปิดสถานะทำกำไรหรือขายทองคำออกมาก่อน เพราะว่าถ้าคุณทรัมป์ได้เนี่ยมีโอกาสที่ทองอาจจะมีแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมา ถ้าดูจากง่ายๆนะครับอย่างเช่นเท็กซัสและฟลอริดาครับคุณจอยถ้าคุณทำได้เนี่ยจะเป็นสีแดงเข้มแต่รัฐไหนที่ยังมีคะแนนก้ำก้ำกึ่งกึ่งยังมีโอกาสพลิกได้ก็จะเป็นสีอ่อนๆอย่างเช่นสีแดงอ่อนก็มีโอกาสของคุณทรัมป์มีโอกาสได้ครับดังนั้นเนี่ยเราก็ดูจากในส่วนของผลการนับคะแนนเพื่อประกอบการตัดสินใจลงทุนก็ได้นะครับนอกจากนี้ครับ เรายังแนะนำว่านอกจากปัจจัยหรือว่าประเด็นเกี่ยวกับการ เลือกตั้งในฝั่งสหรัฐวันนี้นักลงทุนก็จะลืมไปว่ามีการประชุมของธนาคารกลางอังกฤษ
มีการประชุม FOMC นะคะ ลืมจริงๆคุณแชมป์
<laughs> ใช่ครับแล้วก็ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดด้วยนะครับดังนั้นอาจจะใช้ในส่วนของประชุมของทั้งสองธนาคาร
ค่ะ
ขนาดใหญ่ทั้ง BOE แล้วก็เฟดเพื่อเป็นปัจจัยขับเคลื่อนราคาทองคำเพิ่มเติมนะครับซึ่งธนาคารกลางอังกฤษก็มีท่าทีหรือมีแนวโน้มที่จะส่งสัญญาณเกี่ยวกับการ ปรับลดอัตราดอกเบี้ยมาดำเนินนโยบายในรูปแบบของดอกเบี้ยติดลบนะครับ มุมมองหรือสถานการณ์ดังกล่าวอาจจะกดปอนด์ให้อ่อนตัวหรือปรับตัวลงมานะครับแล้วก็จะกลับไปหนุนให้ดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าขึ้นดังนั้น ถ้า ใกล้การประชุมของธนาคารกลางอังกฤษหรือว่า BOE ในช่วง บ่ายๆเย็นๆวันนี้นะครับเราแนะนำว่าถ้าราคายังไม่ผ่านก็ขายออกมาก่อนก็ได้
อืม
ทั้งนี้เนี่ยเรายังให้ในส่วนของแนวรับเป็นจุดเข้าเสี่ยงซื้อนะครับก็บริเวณ 1,888 เป็นกรอบหรือ channel ของทิศทางขาขึ้นในระยะสั้นนะครับแล้วก็แนวรับบริเวณ 1,880 เป็นระดับต่ำสุดของเมื่อวานถ้าราคาไม่หลุดก็ยังมีลุ้นที่จะได้เห็นบริเวณ 1,911 1,916 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับเป็นกรอบด้านบนก็เล่นสั้นๆในกรอบดังกล่าวแต่ถ้ามีโลใหม่ต่ำกว่าระดับ 1,880 แสดงว่า คุณทรัมป์อาจจะมานะครับก็อาจจะมีการพักฐานหรือการปรับฐานลงมาของราคาที่แนวรับถัดไปบริเวณ 1,863 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็เรายังมองว่า 1863 1847 ซึ่ง 1863 จะเป็นกรอบหรือ channel ของ การเชื่อมระดับต่ำสุดของเดือน กันยายนกับโลต่ำสุดของเดือนตุลาคมเข้าหากันก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งในส่วนของการ เข้าซื้อบางส่วนเพิ่มเติมนะครับแต่ถ้ายืนไม่อยู่จริงๆก็ถอยมาที่โลของเดือนกันยายนบริเวณ 1,847 ก็คิดว่าน่าจะเป็นระดับราคาที่ถือว่าไม่ได้แพงมากนักครับก็น่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งในส่วนของการเข้าซื้อนอกจากนี้การเลือกตั้งประธานาธิบดียังสะท้อนให้เห็นนะครับว่า ฝั่งรีพับลิกันก็ยังครองเสียงข้างมากในวุฒิสภาหรือสวอยู่นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเดโมแครต ก็ยังครองเสียงข้างมากในสสอยู่นะครับดังนั้นเนี่ย การเลือกตั้งประธานาธิบดีในครั้งนี้อาจจะไม่ได้เปลี่ยนทิศทางหรือโมเมนตัมของสสและสวอาจจะเปลี่ยนแค่ประธานาธิบดีทองคำก็อาจจะมีการสวิงหรือการแกว่งตัวที่ไม่ได้แตกต่างจากช่วงที่ผ่านมามากนักครับคุณจอย
งั้นเราก็ต้องไปลุ้นเรื่องมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจกันอีกทีหนึ่งอยู่ดีนะคะคงจะผ่านได้ยากเหมือนรอบนี้แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เกาะติดนะคะตามด้วยรอบนี้สนุกมากเลยสำหรับเรื่องของการเลือกตั้งที่จะส่งผลต่อการลงทุนในทองคำนะคะมาดูกันที่ Set 50 Series บ้างอันนี้ดูเหมือนตลาดหุ้นบ้านเราก็จะดีใจไปด้วยนะคะรับกับไบเดนชนะนะคะแต่พอทองต้องระวังหุ้นบ้านเราต้องระวังด้วยไหมคะ
ครับ ตลาดหุ้นบ้านเรานะครับนอกจาก ตอบรับหรือขยับขึ้นมา ตอบรับในส่วนของแนวโน้มที่คุณไบเดนมีคะแนนนำคุณทรัมป์แล้วนะครับยังได้รับแรงหนุนอย่างชัดเจนจากราคาน้ำมันดิบตลาดโลกครับที่เมื่อวานนี้ทะยานขึ้นต่อนะครับอีก 4% ครับทั้งนี้เนี่ยราคาน้ำมันดิบตลาดโลกได้รับแรงหนุนอย่างชัดเจนนะครับจากการรายงานตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐปรับตัวลดลง 8 ล้านบาร์เรลนะครับขณะที่มีการคาดการณ์ครับว่ากลุ่ม OPEC และชาติพันธมิตรอาจจะเลื่อนระยะเวลาในส่วนของการปรับเพิ่มกำลังการผลิตออกไปนะครับแนวโน้มดังกล่าวถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่กลับมาดันในส่วนของหุ้นกลุ่มพลังงานซึ่งถ่วงน้ำหนักในส่วนของตัว Set 50 Index Future ไว้ค่อนข้างมากนะครับแต่ถ้าเราดูจากภาพรวมของดัชนีในส่วนของตัว Series Z นะครับยังต้องบอกว่าแนวโน้มหรือโมเมนตัมในระยะกลางยังคงเป็นทิศทางขาลงครับดังนั้นแนวต้านบริเวณ 780 จุดอาจยังคงต้องจับตาใกล้ชิดนะครับว่าดัชนีจะสามารถขยับขึ้นไปผ่านหรือขึ้นไปยืนเหนือระดับดังกล่าวได้ไหมถ้าตัว S50 Z20 ยังไม่สามารถยืนเหนือระดับดังกล่าวได้ก็อาจจะคงต้องระมัดระวังในส่วนของแรงขายทำกำไรที่สลับออกมาเพิ่มมากขึ้นนะครับนอกจากนี้ถ้าผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐยังไม่ชัดเจนว่าคุณไบเดนได้จริงๆนะครับ คิดว่าในส่วนของทิศทางตลาดเงินตลาดทุนในภูมิภาคเอเชียก็อาจจะมีแรงขายทำกำไรสลับลงมาเหมือนกันนะครับถ้าคะแนนของคุณทรัมป์เริ่มกลับมามีสัญญาณหรือมีทิศทางที่ค่อนข้างสดใสเหนือคุณไบเดนนะครับประเด็นดังกล่าวอาจจะทำให้การขยับหรือการปรับตัวขึ้นของดัชนีเป็นไปอย่างจำกัดดังนั้นเรายังแนะนำครับว่ากลยุทธ์การลงทุนยัง ควรรอดัชนีอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาบ้างนะครับซึ่ง ให้แนวรับที่ยกขึ้นมาจากวันนี้ครับที่ระดับ 760 แล้วก็แนวรับถัดไปที่ระดับ 753 นะครับก็อาจจะใช้เป็นจุดในส่วนของการเข้าซื้อทั้งนี้เรายังไม่แนะนำว่าให้ไล่ซื้อนะครับเพราะว่าระดับ 780 เป็นเป้าหมายหรือเป็นจุดทำกำไรในรอบนี้นะครับถ้าไม่ผ่านจริงๆเนี่ยอาจจะมีลักษณะของการฐานหรือการอ่อนตัวลงมาได้ของดัชนีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าผ่านได้เราก็ยังมองว่าอาจจะไม่ได้ไกลมากนักแล้วโอกาสที่ดัชนีจะเปลี่ยนจากทิศทางขาลง มาเป็นรูปแบบของการ sideway หรือการแกว่งตัวออกด้านข้าง ก็ยังมีจังหวะหรือมีโอกาสให้นักลงทุนเข้าซื้ออีกครั้งหนึ่ง เมื่อดัชนีมีรูปแบบของการแกว่งตัวในรูปแบบของ sideway หรือการแกว่งตัวออกด้านข้างครับ
ค่ะได้คุณแชมป์วันนี้ขอบพระคุณนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้านสำคัญ